ในตอนที่สี่นะครับเราจะมาดูในเรื่องความท้าทายและอนาคตของการกระจายอำนาจนะครับ ในปัจจุบันนะครับเราเห็นได้ว่าความเหลื่อมล้ำนะครับด้านศักยภาพและทรัพยากรนะครับการคอร์รัปชันนะครับแล้วก็เรื่องของช่องว่างนะครับต่างๆที่จะ ขยายตัวนะครับก็เกิดพร้อมกันกับศักยภาพของท้องถิ่นนะครับแล้วก็การต่อต้านเองนั้นเนี่ย ก็มาจากการต่อต้านของส่วนกลางเนี่ยแหละครับที่เป็นปัญหาใหญ่ แล้วก็นำไปสู่เรื่องของกระบวนการในการ ขาดความพร้อมนะครับศักยภาพท้องถิ่นก็ถูกทำให้มองเป็นเหมือนกับ มายาคตินะครับที่ท้องถิ่นนั้นเห็นว่า ตัวเองยังถูกปิดกั้นกดทับอยู่นะครับและกระบวนการในการทำงานที่สับสนนะครับหรือว่าการประสานงานที่ไขว้กันนะครับก็ยังคงเป็นอุปสรรคหรือความท้าทายที่สำคัญนะครับ ประการแรกก็คือความเหลื่อมล้ำนะครับท้องถิ่นแต่ละแห่งมี ทรัพยากรนะครับมีฐาน ทางธรรมชาตินะครับ และขณะเดียวกันนะครับเราเห็นได้ว่าในพื้นที่เมืองใหญ่นะครับก็มีคนรวยซึ่งมีความสามารถในการที่จะได้รับบริการสาธารณะในคุณภาพสูง แต่ตรงกันข้ามนะครับในพื้นที่ชนบท นะก็จะมีแต่คนยากจนที่ขาดงบประมาณนะครับในการที่รัฐจะเข้าถึง นะดังนั้นถ้าไม่มีมาตรการในการถ่วงดุลนะครับเช่นเรื่องเงินเดือนการใช้จ่ายภาครัฐต่างๆอาจจะยิ่งซ้ำเติม ความเหลื่อมล้ำของแต่ละพื้นที่ด้วยแน่นอนนะครับซึ่งนี้ก็คือส่วนสำคัญส่วนใหญ่ นะและขณะเดียวกันนะครับเราก็เห็นได้ว่า เรื่องของบทบาทนะครับของ บรรดาชนชั้นนำนะในการเมืองการปกครอง นะก็จะเป็นสิ่งที่ถูกครอบงำนะครับโดยอิทธิพลของกลุ่มทุน ตระกูลการเมืองหรือนายทุนท้องถิ่นกระบวนการตรงนี้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นนะว่าการกระจายอำนาจนั้นอาจจะถูกครอบงำนะครับโดยกลุ่มบุคคลบางกลุ่ม ตระกูลการเมืองนะครับหรือนายทุนท้องถิ่น นะแทนที่จะเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมนะครับดังนั้นการกระจายอำนาจจึงไม่ใช่กระบวนการที่เดินหน้า อย่างเดียวนะครับแต่มีภาวะการเป็นลูกตุ้มที่แกว่งไปแกว่งมานะหรือที่เราเรียกกันว่าเป็นโมเมนตัมทางการเมืองระหว่างการกระจายอำนาจกับการรวมศูนย์อำนาจ นะสองส่วนนี้ก็เป็นโมเมนตัมทางการเมืองนะครับที่เกิดการเคลื่อนไหวอยู่โดยตลอดเวลาอยู่แล้ว เพราะนั้นการขาดความพร้อมนะฮะถ้าท้องถิ่นเองไม่มีความพร้อมนะครับหรือว่าบุคลากรท้องถิ่น หรือว่าการเข้าไปนะครับของท้องถิ่นก็มีลักษณะที่ซับซ้อนนะครับเพราะสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้ภารกิจที่ไปสู่ท้องถิ่นหลายๆแห่งนั้นท้องถิ่นหลายแห่งก็อาจจะไม่พร้อมนะครับและทำให้บริการสาธารณะ หลายประเทศก็แย่ลงนะครับและการสร้างขีดความสามารถของประเทศนั้นๆ ก็ต้องใช้เวลาฝึกฝนนะครับและใช้งบประมาณจำนวนไม่น้อยนะครับ ในงบประมาณจำนวนไม่น้อยนั้นก็ต้องอาศัย นะกลไกเครื่องไม้เครื่องมือที่ต้องสามารถนำมาใช้ช่วยกันได้ นะแล้วก็กระบวนการที่จะมองไปสู่อนาคตนะครับของการอำนาจในประเทศไทยนั้นเนี่ยจะเห็นว่าบทบาทรัฐบาลและบทบาทของท้องถิ่นนั้นจะมุ่งไปสู่การเป็นหลายระดับ นะหรือ Multi Level Governance นะครับจะยิ่งมีความสำคัญมากขึ้นนะครับกระบวนการเหล่านี้ <coughs> นะครับก็จะเป็นกระบวนการที่ทำให้รัฐบาลท้องถิ่นนะและการปกครองนั้นเกิดเรื่องของการแบ่งนะครับออกเป็นหลายระดับ นะและอาจจะทวีความสำคัญนะมากยิ่งขึ้นนะครับในอนาคต นะครับดังนั้นในอนาคตบทบาทของท้องถิ่นต่อการแก้ปัญหาโลกนะครับเช่นปัญหาเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลก นะหรือที่เราเรียกว่า climate change นะครับก็จะเป็นส่วนสำคัญนะที่ท้องถิ่นเองก็ต้องทำหน้าที่นะครับเป็นด่านหน้านะครับในการลด เรื่องของภาวะโลกร้อนนะครับลดการใช้เรื่องของคาร์บอนต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งการระบาดนะครับของโควิด สิบเก้า นะองค์กรท้องถิ่นที่เข้มแข็งนะครับก็สามารถที่จัดการสาธารณสุขชุมชน ได้อย่างทันท่วงที นะหรือแม้กระทั่งการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับต่อฐานรากนะครับหรือเรียกว่า เอส ดี จี Sustainable Development Goals นะครับซึ่งก็คือกระบวนการที่ต้องสร้างการพัฒนา นะครับจากฐานรากไปสู่ประชาชนในระดับชาติ นะรวมไปถึงเทคโนโลยีกับการกระจายอำนาจครับเช่น มีเรื่องของ e-government นะครับ เรื่องของ Smart City นะครับ กระบวนการเหล่านี้นะครับก็นำมาสู่เรื่องของการมี สิ่งที่เราเรียกว่า e-citizen นะครับหรือว่าประชาชนพลเมืองนะครับที่อยู่บนโลกอิเล็กทรอนิกส์นะครับและจะทำให้เกิด e-government นะครับหรือรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ที่ตามมาได้เกิดเรื่อง Smart City นะครับคือบริหารจัดการเมืองได้อย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผล นะหรือแม้กระทั่ง Crowd Sourcing ครับ นะที่เป็นประชาชนนั้นสามารถเสนอโครงการผ่านแพลตฟอร์มได้ซึ่งวันนี้เนี่ยหลายประเทศนะครับก็สามารถที่จะทำได้นะครับผ่านบรรดาการใช้อินเทอร์เน็ต ในการที่จะยื่นเรื่องนะครับไปสู่ บรรดาหน่วยงานนะหรือสำนักงานต่างๆภาครัฐนะครับ และ transparency นะครับก็คือการตรวจสอบงบประมาณ ที่จะเพิ่มขึ้นนะครับให้กับท้องถิ่นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อีกปัจจัยประการหนึ่งก็คือแรงกดดันทางสังคม นะที่ท้ายที่สุดแล้วก็ขึ้นอยู่กับความต้องการสังคมนะประชาชนตื่นตัวเรียกร้อง เรื่องที่เป็นแรงผลักดันทางสังคมนะการเรียกร้องของประชาชน นะการมีส่วนร่วมนะครับความโปร่งใสต่างๆเหล่านี้ จะเป็นอย่างไรบ้างในยุคของข้อมูลข่าวสาร นะที่ทำให้ประชาชนนั้นเกิดการเปรียบเทียบ นะแล้วก็ตั้งคำถามนะครับ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วนะครับเราก็เห็นได้นะครับว่าการอำนาจนั้นก็เป็นกระบวนการนะที่ต้องการการปรับตัวนะครับการแก้ปัญหาต่อเนื่องนะไม่ใช่เป็นเพียงแค่ เรื่องของการออกกฎหมายนะครับแล้วก็จบไป นะเพราะท้ายที่สุดเนี่ยมันก็ทำให้การอำนาจนั้นเป็นเพียงแค่การกระจายอำนาจในกระดาษเท่านั้น นะและการอำนาจที่อยู่บนแผนเท่านั้นนะครับดังนั้นการปฏิบัติได้จริงจึงเป็นหัวใจหลักนะในการที่จะทำให้เกิดประชาสังคมและชุมชนท้องถิ่นที่มีความเข้มแข็งได้นั่นเองครับ